เสื้อผ้าที่นี่คือไม่ใช่แค่แฟชั่นนะคะ แต่เป็นเหมือนห้วงเวลาพักร้อนของหนุ่มๆทุกคน คือหยิบมาใส่แล้วรู้สึก relax แต่ยังเท่มีสไตล์ไม่ซ้ำใครแน่นอน โดยทุกคอลเลกชันของ Leisure Projects คือการเล่าเรื่องตัวเองผ่านเสื้อผ้าค่ะ จะเป็นเชิ้ตลายสนุกๆ กางเกงชิลใส่ได้ทุกวัน หรือ match เป็นลุคเที่ยวก็ปังหมดเลย
อันนี้คือเพื่อกิจกรรมเราเลยหรือเปล่าคะ น้ำตาลเหลือง คือชอบมากอะไรแบบเนี้ยที่ดูมีความแบบฮิปปี้แต่ก็แบบ street oversize baggy หน่อยๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ตอนนี้กิจกรรม Color Hunt ของเคสก็ได้สีที่เคสต้องการมาบ้างแล้วนะคะ แต่เคสว่ามันอาจจะยังไม่พอเดี๋ยวเคสไปตามล่าหาสีที่ร้านอื่นต่อนะคะ และสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากได้เสื้อผ้าที่แบบมีความสบายเท่ๆ แต่ว่ายังมีแฟชั่นอยู่นะคะ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ Leisure Project Flagship Store นะคะ รับรองว่าจะได้ไอเดียสนุกๆในการแต่งตัวอีกเยอะมากๆเลยค่ะ